ดีค่ะ มาพี่น้องมา มีเข็มกับด้ายนะคะ เรามาสอย เรามาสอดเบิ่งพี่น้องมา พูดน่ะสายตาข่อยอ่ะ ธรรมชาติเด้นี่บ่ใส่แว่นขยายได้อมื้อนี้พี่น้อง โว้ได้เสยมา ก็จะคลึงเอาปริมาณนี้นะพี่น้อง ใส่ด้ายทบเนาะ ตัดแก๊บ นี่เสื้อพี่น้องเย็บกระดุมพี่น้องกระดุมหลุด กระดุมหลุด3ลูก3เม็ด ก็จะกอดพี่น้องนี่ กอดด้ายไว้บ่มด้ายไว้ก่อน เพราะว่าเวลากอดไปเพิ่นจะบ่ได้หลุดไปตาม นี่พี่น้องเสร็จแล้วเรามาเตรียมกัน กระดุมอยู่ด้านนี้เนาะพี่น้อง กระดุมหาย3เม็ดเห็นอยู่1 2 2เม็ดเราก็ไปหากระดุมสีขาวเหมือนกัน มาแล้วก็เราก็จะเย็บ
เป็นนางอิหยังอยู่ไหนแท้
มา ค่ะ ค่ะขออภัยนะคะขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะขอบคุณพี่สาวนะคะพี่สาวอยู่ที่บ้านเรานั่นแหละบ้านใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละข้างๆอนามัยนะเพิ่นแวะมาเพิ่นก็มาส่องมาส่งกำลังใจให้ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้และแวะเวียนนะคะนี่แหละก็จะมาสอยเสื้อพี่น้องก็ สอยเข็มกับด้ายได้แล้วก็สอยด้ายเข้าไปในเสื้อเลยพี่น้องหาเม็ดกระดุมที่เรามันพอดีกับลูกกระดุมกับร่างกระดุมของเราเนาะพอดีกันแล้วนี่เราได้สีขาวเอาหนาขาวๆแว่นๆนี่ออกเนาะพี่น้องก็สอดลงไปในรูนี้เลย แวบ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 เข้าไปนี่เลยเนาะ นั่นแน่ แล้วก็เสียบเข้าไปนี่นะคะ ปึ๊บ นี่เนาะ ก็เสียบเข้าไปเย็บ สอดเข็มกับด้ายกับกระดุมใส่กันเลยเพิ่นมีอยู่2ลูกกระดุมพี่น้อง แต่ว่าต้องระวังเลยนี่โอ้ยบ่เห็นจักเทื่อละ บ่เห็นรูเข็มจักเทื่อนี่รูเสื้อ โอ้โอ ใส่ด้ายสีขาวเลยพี่น้องเพราะว่า ตัวเสื้อเพิ่นมีสีขาวๆเพราะว่ากระดุมสีขาว กระดุมสีขาวเนาะก็เลยใส่ ที่ด้ายสีขาว อยู่เหรอพี่น้อง โอ้โห กระดุม1เม็ดใช้เวลาอยู่จาก แป๊บหนึ่งนี่เนาะ ได้แล้วสำเร็จแล้วเราก็กอดพี่น้องนี่ เราก็กอดนะคะ เราก็กอดปั๊บปั๊บแบบนี้เลยเนี่ย นี่แน่ ชืบ เห็นไหม ชื่อ เสร็จแล้วเป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดได้ปั๊บนี่ขอบพระคุณนะคะที่มาช่วยนี่ก็จะขอดไว้ต่อนะคะ ขอบปกปมนี้ไว้อีกพี่น้อง ขอบคุณค่ะสำเร็จแล้วขอบคุณนะคะ ที่มาช่วยมาทำเย็บกระดุมจนสำเร็จว้าวว้าวว้าวดีใจจังเลย นี่สวยงาม สำเร็จแล้วขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย